กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนาย Safety Gamer กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ฉลองครบรอบหนึ่งขวบของเกม Slam Dunk ครับผม ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าการ ที่ ครบรอบที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยเฮ้ยไม่ใช่ครับมีครับผมคือ Slam Dunk หรือว่าเจ้าของค่ายเนี่ยนะครับได้ทำการแจก นะครับผมรับมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะไม่ต้องแปลกใจว่าผมต้องไม่นั่งรับนะผม ก็คือ เอ่อ Slam Dunk เนี่ยเขาแจกตัว ไหนวะหายอยู่แป๊บนึงอยู่ข้างล่างมั้ง อ่าการ์ดนี้ครับผม เอ่ออั่งเปาครบรอบครับผมซึ่งจะสุ่มกาชาเนี่ยสุ่มเอ่อ มีการสุ่มมีห้าเพชรสิบเพชรหรือว่าร้อยเพชรขึ้นไปครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อ ไอ ดี ไหนคุ้มกว่ากันนะเพราะว่าวันนี้ผมมีอยู่สาม ไอ ดี นะนะเป็น ไอ ดี ผมเองนะผมแล้วก็ ไอ ดี แฟนผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อจะเปิดได้เท่าไหร่นะครับผม เปิดทีละอันไหมหรือเปิดทีละสิบเปิดทีละสิบแล้วกันนะครับผม อ่าเริ่มจากสิบอันแรกก่อนเลยแล้วกันว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับดูกันว่า ไอ ดี ไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมเอากดเลย แบมได้เท่าไหร่ แปดสิบโอ้โห เดี๋ยวนะเมื่อกี้เปิดไปสิบใช่ไหม มีสิบใบประมาณ เจ็ดสิบไหมเออแล้วก็อีกอีกสองอันก็เป็นห้านะครับผมโอ้โหไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมผมเห็น ไอ ดี หลายคนนี่คือแบบได้เป็นพันได้เป็นโอ้โหเยอะเกินนะครับอันนั้นเขาน่าจะเปิดรวมนะเมื่อกี้เราได้แปดสิบครับผมแล้วดูตานี้เราจะได้เท่าไหร่ครับ เปิดมาสองร้อยห้าสิบห้าครับผมบวกกับแปดสิบเป็นเท่าไหร่วะตกคณิตศาสตร์แป๊บหนึ่งนะผมต้องใช้เครื่องคิดเลขเป็นตัวช่วยบ้าจริง สามร้อยสามสิบห้าผมตอนนี้บ้าจริงครับผมไปต่อแล้วผมที่สิบอัน มาเด้มาเด้มาเด้ยังไง อั่งเปาข้อหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับผมบวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเป็น สี่ร้อยเก้าสิบครับผมบ้า ยังได้อยู่นะโอ้ยถ้าเกิดรวมๆแล้วได้ถึงพันนี้ก็โอเคนะผมแต่ผมเห็นบางคนนี่ได้สามพันหกเลยนะผมในกลุ่มเนี่ยโอ้โหสุดจริง โอ้ได้สองร้อยหกสิบครับผมบวกอีกสองร้อยหกสิบ บวก สองหกศูนย์ เอ้ยได้เจ็ดร้อยห้าสิบครับผมตอนนี้โอ้ยยังเหลืออีกเยอะเลย ไปต่อดิ ไปต่อเลยบวกอีก หก ไอหนึ่งหกห้าเอ้ยเกือบตกตัวเลขครับผมหนึ่งหกห้าอย่าพลาดเลยครับผมอย่าพลาดเลยตอนนี้ได้เก้าร้อยแล้วเก้าร้อยสิบห้าครับผม ไปต่อ เอ้ยได้สองร้อยหกสิบห้าครับผมบวกสองร้อยหกสิบห้าบวกสองร้อยหกสิบห้าตอนนี้ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบครับผมบ้ารวมกันเก่าอันเก่านี้มีประมาณอยู่สามร้อยมั้งไม่แน่ใจนะผม โอเคไปต่อ ไปอีกได้หนึ่งร้อยห้าสิบอีกแล้วโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบยังยังยังถือว่าไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าต้องไปเทียบกับ ไอ ดี อื่นนะผม อีกสิบโอเคได้เจ็ดสิบ what the fuck บ้าจริงทำไมได้ให้น้อยจังเลยเฮ้ยเน้น พันสี่ครับผมเป๊ะๆเลยนะ สิบอันสุดท้ายแบมโอ้โหหกสิบห้าครับผม บวกหกสิบห้าก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าผมโอ้โห ไอ ดี นี้ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่มาด้วยก็คือน้องซากุระงิฮานาบิจินะครับแต่ว่า ผมจะไม่ซื้อผมแล้วก็เห็นเห็นในกลุ่มก็แบบเฮ้ยได้กันแบบยังไม่ดังตู้เลยอย่างเงี้ยผมก็เดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปเลยว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะผมมีอีกสอง ไอ ดี เลยนะครับ มาครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ที่ ไอ ดี ที่สองครับ ไอ ดี นี้ผมเอาไว้ปั้นมากี่โดยเฉพาะนะครับผมหรือว่าผมจะมีรหัสหลักเมื่อกี้ก็เป็น center ครับแล้วก็รหัสนี้เป็น main point guard ครับแล้วก็รหัสต่อไปจะเป็น main เอส จี ครับผมแต่ว่า ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าต้องบอกไว้ว่าอันนี้เป็น ไอ ดี น้องน้องสุดเลยนะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ <laughs> ไหนไหนไหนได้มาสี่สิบเก้าไปเอง นะครับไม่เปิดเมื่อกี้สี่สิบเก้าใช่ไหมเอาสักกลมเอาอันแรกอันแรกเปิดไปสักเก้าอันก่อนนะครับผม เก้าอันเก้าอันแรกได้เท่าไหร่ครับผมได้สามร้อยสี่สิบห้าโอ้ my god สามร้อยสี่สิบห้าครับผมตั้งไว้ก่อนสามร้อยสี่สิบห้า อ่าฮะต่อไปครับผมเอ้ยเก้าอันนี้ได้ได้เยอะนะเนี่ยร้อยเก้าอีกไหม เฮ้ยถ้าเกิดได้นี่คือแบบอาจจะเป็นสูตรก็ได้โอ้ได้หนึ่งร้อยหกสิบครับผมหนึ่งร้อยหกสิบ มาที่ห้าร้อยห้าครับผมเก้าขอเก้าอีกรอบถ้าเกิดขึ้นร้อยทุกวันก็น่าจะแบบเป็นสูตรหรือเปล่าวะเฮ้ยสูตรปะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมใช่ไหมบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยสูตรปะเนี่ยสูตรปะเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นสูตรนี่เจ๋งเลยนะผมเก้าอีกครับผมผมเชื่อมั่นในเลขเก้าครับ มาเปิดอีกโอ้ยร้อยห้าสิบอีกแล้วเฮ้ยสูตรสูตรว่าเอาเรื่อง เราเจอสูตรเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดได้ร้อยห้าห้าสิบวันทุกวันก็ไม่น่าจะดีไหม อ่าอีกเก้าวัน ไอ้เก้าวัน เอาเชี่ย เอ้ย <laughs> ได้เจ็ดสิบห้าครับผมไม่น่าจะใช้สูตรนะจะเป็นที่ดวงแล้วกันนะครับผม เอ้ยเดินร้อยแปดสิบแล้วแล้วสุดท้ายก็อีกสี่อันครับผม อีกสี่อันได้แค่ อีกสี่อันได้เยอะกว่ากันเหรอ โอเคผลประกอบการครับผมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบครับ รหัสที่สองได้พันกลมๆเลยครับผมโอ้โหพันเป๊ะเลยนะเฮ้ย แล้วก็มีอันนี้นะครับผมกล่องที่เขาแจกเพชรนะครับผมแต่ว่าผมเอาเพชรแน่นอนครับเพราะว่าผมจะต้องปั้นมากิให้เต็มนะครับปั้นมากิ โอเคไป ไอ ดี ที่สามครับผมว่าจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยมาต่อกันที่ ไอ ดี เอส จี นะผมก็คือ ไอ ดี ของแฟนผมเองนะเพราะว่าแฟนผมนี้ ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเล่นแบบหลายท่าๆอะไรเงี้ยก็แบบผมก็เลยปั้น เอส จี ให้แกให้แฟนผมเล่นนะไม่ใช่แกนะผมโอเคก็มาดูกันว่าเราจะได้เพชรกันเท่าไหร่ทีเชียวเลย แต่ละแต่ต้องบอกว่าอันนี้ก็ยังไม่เต็มนะ เพราะว่าเออเหมือนขาดหอคอยราชันนะผม quest หอคอยราชันกับอีกอันหนึ่งคืออะไรไม่รู้ เนี่ยได้มาแค่แปดสิบอันนะผม เรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ไอดีนี้จะเกลือหรือว่าจะเท่าไหร่กันนี่สิบไปแล้วใช่ไหมลองแปดไหม ลองไม่ให้หมดเลยแล้วกันนะผม แปดมาโอ้แปดได้สามร้อยมันหลอกให้ดีใจปะวะเออตอนแรกได้สามร้อยนี่คือดีใจนะเนี่ยเอ้ย แต่ว่าหลังๆนี้ไม่ค่อยใช่เลยนะ <laughs> อ่าสองสองสองอ่ากลมๆไปเอ้ยได้สิบห้าโอเคก็ไม่ได้แย่นะมั้ง บวกสิบห้าครับผมไป ไปต่อไปต่อ อ่าเจ็ดเจ็ดละกันเจ็ดละกันเมื่อกี้แปดแล้วก็เจ็ดเจ็ด อ่าเจ็ดได้สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบห้าครับผม ว้าว มาไปต่อครับไปต่อ เอ่อสามสามสามอยู่ไหน สาม อ่าสามแบมได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าครับผมหกร้อยสิบแล้วตอนนี้อ่ากลับไปที่สิบเหมือนเดิมกลับไปที่สิบเหมือนเดิม เออร้อยห้าสิบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอ้ยบวกบวกร้อยห้าสิบ อ่าได้เจ็ดร้อยแปดสิบห้าครับผมตอนนี้เจ็ดร้อยแปดสิบห้า อ่าบวกต่อ ไปกันต่อครับผม อ่าทีนี้ยี่สิบไหมยี่สิบไหมยี่สิบนะครับผม ยี่สิบได้สองร้อยห้าสิบ what the fuck สองร้อยห้าสิบ ได้หนึ่งพันสามสิบห้าครับผม อ่าตอนนี้เหลืออีกสามสิบอัน จะเลย รหัสนี้จะเลยอันที่แบบภารกิจครบหรือเปล่ามาดูกันนะผมหนึ่งร้อย ห้าสิบห้าครับผม บวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโอ้ย ถ้าเกิดได้เกินนี่คือแบบน่าจะอยู่ที่ดวงแล้วนะผมบางคนนี่ได้เป็นพันเลยนะสามพันอย่างเงี้ยโอ้ได้ห้าสิบห้าโอ้จบแล้วผม อยู่ที่ดวงจริงๆนะคนนั้นทำด้วยอะไรครับผม อ่าสิบอันสุดท้าย สิบอันสุดท้ายได้แบมห้าสิบห้าครับผม ห้าสิบห้าครับผมอ่า ได้หนึ่งพันสามร้อยเต็มเลยนะครับผมโอ้โห ได้การ์ดมาด้วยครับผมอ่าก็ รหัสแต่ละรหัสก็ไม่ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าก็ยังอยู่ที่ระดับที่ หนึ่งพัน ไม่มีถึงไป สามพัน อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคโอเคครับผมก็สำหรับกับการเปิดแพ็คเอ่อ ครบรอบหนึ่งปีที่ Slam Dunk ดีน่านะผม <laughs> Slam Dunk ดีน่านะครับผมได้ทำการแจกเพชรเรามานะผมก็ประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าถ้าเกิดใครได้เพชรเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม จะเป็นคลิปอะไรนั้นหรือจะเป็นคลิปกาชา รอติดตามชมได้เลยครับผมบายบายเจอกันครับ